เอาละ
ให้มันคาบโลด
ซื้อเอาไม่ก็ได้หรอกครับ
บ่มันมันเฮ็ดโจโลไว้จั่งซั้นน่ะมันบ่ขาด
โอ้ย เลขที่ออกอยู่เกิบเจ้าเจ้าก็ให้มันขาบแน่ท้อ
อ่าเบอร์หยังล่ะ
สี่สี่หนึ่งแน่น่ะ
ออกแค่ละสิบสี่กุมภา
เอามา
ว่าทายเอามันเด้อเว้ย
แสดง ค่ะ
ใช่เอาจังไหนถือกล้องตัวนี้
แมน
เออ
เอา
โอ้ยโชคลาภเกิดโตเกือบตัวนี้เบอร์ซี่หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับครับครับ
เบอร์41ติ
ค่ะพระอาจารย์
ความฝัน
ว่าเป็นมิตร
หลังเลขออกแล้วก็ฝัน ฝันแปลกอยู่หรอวะบ่เคยฝันจักเที่ย
ครับ
ฝันว่าอั่นไปอั่นเรือนเรือนโยมพ่อนั่นล่ะ
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่ง
อยู่หมู่เก้านี่เรือนโยมพ่อไปเพิ่นไปเห็นปืนนั่นลูกซองเพิ่นสั้นอยู่ย่างเข้าไปในเรือนคันไปจับปืนลูกซองอันห้านัดรุ่นเก่าแหมอันบักไอ้พวก
กระชาก
กระซากเห็นไหมอันใหญ่ๆหนักๆเห็นไหมเคยเห็นอยู่ตัว
ครับผม ครับเคยเห็นอยู่ครับ
อ่านั่นล่ะคนบ่มักปืนจักเที่ยแต่ว่าฝันเกี่ยวปืนนี่เด้ผันไปจับ ไปจับของเพิ่นมันผันลั่นเติมเลยนะเฮ้ยปืนอิหยังคือลั่นวะก็ได้จับไปพิงไว้หม้องใหม่ไปพิงไว้หม้องใหม่อั่นก็ยังลั่นอีกอยู่ก็ได้ถือขึ้นไปเทิงเรือน ถือขึ้นไปเทิงเรือน ถือขึ้นไปก็เอาไปวางไว้หิ้งพระหม้องใต้หิ้งพระยังลั่นอีกอยู่เที่ยหนึ่ง
เอาเป็นสามเหรอค่ะ
ครับ เป็นสาม
ปืนลั่นอยู่สามเที่ย
เป็นปืนรัน
โอ้ลันอยู่สามเทือ
อืม ปืนลูกซองบักห้านัดแต่เขาสมัยก่อน
อืม
เนี่ยเป็นก็นี่เป็นว่าเป็นฝันแปลกๆ
ครับผม
เพราะว่าเคยเห็นตาเป็นเด็กน้อยพุ่นปืนบอกนี่
จะเป็นเด็กน้อยเพิ่นมีปืนบอกนี่อยู่
เออ
ครับ
แต่สมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นมันก็สิสี่สิบกว่าปีแล้วตัวเป็นเด็กน้อย <laughs> ถามอยู่เมื่อเช้านี่ถามว่าอันปืนบอกนั่นยังอยู่บ่เอาเขาเรียกคืนเบิดแล้วว่าซั่น
อ๋อ
อยู่อำเภอ
อ๋อ
ไปถามอันเลขท้าย
รถผู้ใดมีก็เจ้าเก็บขึ้นเลยเนาะ
ปืน
ตามจริงมีทะเบียนแน่เนาะแม่นบ่พระอาจารย์
อ่าแม่น เพราะว่าสมัยตะกี้ก็
แต่ว่าปืนนี่ตามจริงก็ต้องเป็นน้ำแปดอยู่แล้วล่ะปืน
อืมปืนก็สิน้ำแปดตัวปืนลูกซอง
ก็สามสามนัดดิ
บัดนี้มันเลข
เนาะยิง
คนจับ
ยิงออกได้อบัดนี้
ยิงสามนัดยิงออกสามนัด
ปกติปืนมีหานัดบ่ค่ะ
ปืนลูกซองหานัดเนาะปืนแม่นบ่
ยิงออกสามนัด
อืม
ต้องถามผู้รู้จักเรื่องปืน
แม่นครับแม่น
คนบ่มักปืนเนาะบ่รู้จักเรื่องปืนนี่แล้วเลย
ปืนก็แปดยิงออกสามนัด
แต่ว่าจั่งใดไปฝันเกี่ยว
ปืนปืนกับแปดครับท่านผู้ชม
บ้านเลขที่เพิ่นก็89บ้านเลขที่
บ้านเลขที่บ้าน
บ้าน
แปดเก้า
อ๋อแปดเก้า
บ้านเลขที่แปดสิบเก้านะคะ
แปดเก้าหมู่เก้า
อืม
แปดสิบเก้าทับเก้า
แปดสิบเก้า
อืม
ทับเก้า
บ้านเลขที่แปดสิบเก้าทับเก้า
แปดแปดเก้า ยังสี่บอกครับท่านผู้ชม หรือว่าปืนกะเป็นแปดอยู่แล้ว
แต่ว่า ปืนนี่
ยิ่งออกสามนัดก็จะเป็นแปดสามยังสี่บอก
ที่แรกนั่นมันอยู่ข้างลุ่มก็เลยถือขึ้นไปเทิงเรือน
ครับ
ถือขึ้นไปก็ยังลั่นอีกอยู่
อืม
ปืนลั่นอยู่สามเที่ย
ครับผม
ก็เลยวางไว้เลยก็เลยหูเมีย
อ๋อ
แต่ว่าที่จริงน่ะฝันที่แรกๆน่ะฝันว่าซุมตายไปแล้วรู้จักเป็นงานอิหยังนี่ล่ะ เห็นแม่ใหญ่คือแม่ใหญ่แม่ใหญ่อยู่อั่นบ้านนี่ล่ะ
ครับ
เป็นผู้เฒ่าสิตายไปแล้ว
ครับผม
คือจั่งเรือนเพิ่นเป็นงาน
อืมแล้วงวดก่อนนี่โอ้ยผมก็บ่ได้มาเนาะงวดก่อนนี่เนาะเป็นจังไดพระอาจารย์ที่ว่าฝันว่าฝันเข้านั่นเขา
ฝันเห็น
ได้ตัวใดครับที่ว่า
เห็นว่าฝันเห็นหลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อกล้วยอาจารย์อยู่อั่นขอนแก่นนี่
อืม
เคยไปอยู่ฝึกกรรมฐานนำเพิ่น
ครับผม
หลวงพ่อกล้วยอะเก่าเนาะเพิ่นเพิ่นมาบ้านสร้างว่าซี้มาบ้านพระอาจารย์
อ๋อ โอ้หลวงพ่อกล้วยกล้วยก็เก่าเนาะ
อืม อืม
ครับ
บ้านอาจารย์
อืมถึงว่าได้ได้เป็นเก้าเจ็ด
แม่นเพิ่นมากับพระหลายองค์หกเจ็ดองค์นี่ล่ะ
ครับ
ที่พระมานำเพิ่น
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมก็เป็นความฝันของพระอาจารย์สร้างอำเภอสามชัยครับ ผมเพราะว่างวดก่อนนี้พระอาจารย์เพิ่นฝันเห็นหลวงพ่อกล้วยครับผมหลวงพ่อกล้วยแล้วเพิ่นก็ว่ากล้วยคำว่ากล้วยก็เป็นเก้าครับ
อืม
ซึ่งเจ็ดนี่ได้มาแต่ไสคือพระอาจารย์เจ็ด
บ่ได้มาแต่ว่าได้หวดว่าหันความฝัน
นะ
เจ็ดได้มาแต่ไส
เจ็ดก็นำข้อยนั่นแหล้ว
โอ้นามของพระอาจารย์ครับ ผมก็เป็นว่าเพิ่นกะตีมาให้ก็เป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับ ซึ่งงวดนี้พระอาจารย์ก็ฝันอีกแล้วครับท่านผู้ชม
อืม
ฝันอีกแล้วครับ ฝันว่าได้ยิงปืนครับ ผมเป็นปืนลูกซอง
มันบ่ได้ยิง
บ่ได้ยิง
มันน่ะถือไปไว้ซื่อ
จับซื่อ
อ๋อมันมันมันแตกออกเองบ่ครับ
มันยิงขึ้นเอง
อ๋อ
เออ
มัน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 ออกเองว่าจะว่าง่ายๆซะ
เออ เก็บเก็บปืนไปไว้นะเก็บเก็บปืนไปไปสั้นไว้มันยิงขึ้นเองนะ
ครับ อ๋อ
เอ้ามึงนี่
ๆมันลั่นเอง
มันลั่นเอง
มันลั่นมันคือลั่นว่าก็เลยเอายับไปหม้องใหม่ก็ยังลั่นอีกอยู่
ก็ลั่นอีกคือเก่า
เออยับไปหม้องใหม่อีกก็ยังลั่นอีกอยู่สามเที่ย
จับสามเถื่อ
เออ
ลั่นสามเถื่อ
ลั่นอยู่
อ๋อครับ
นะครับเนาะ
สามเที่ย
ผม
เก็บปืนไปไว้แต่ว่ามันลันลันเธอหนึ่งลันเธอสองลันเธอสามแม่นบ่
ปืน
อ่าแมน
มันยิงขึ้นเลยเด้
ลันสามเทือ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคนบ่ตื่นคนอยู่นำหมู่นั้นบ่ตื่น
อืม
เออคน
บ่ตื่นไปได้เนาะค่ะพระอาจารย์
ซึ่ง
บ่คนหลาย
ซึ่งบ้านเลขที่ก็เป็นเก้าสิบแปดเนาะครับอาจารย์เนาะ
แปดเก้า
แปดเก้าทับเก้าครับผมท่านผู้ชมแปดสิบเก้าทับเก้า
อืม แปดเก้าทับเก้า
เป็นบ้านเลขที่บ้านของพัด
แม่เป็นบ้านเลขที่แต่ว่าปืนนี่ก็น้ำแปด
บ้านเลขที่พ่อใหญ่ อืม
มันที่มันลันที่พระอาจารย์ว่ามันลันนั่นก็ลันอยู่สามสามครั้งครับท่านผู้ชม
เลขที่แปดสิบเก้าทับเก้าค่ะ
สามเที่ยขึ้น
ครับก็ให้ท่านผู้ชมลองแปลเบิ่งเอากันเนาะเพราะว่าบางท่านเพิ่นบางคนมีเคยมีพอบุญธรรมบางบาง
ถือขึ้นไปเทิงเรือน
ครับ
คนเพิ่นจะ
แปดเนาะ
แปลปืนเป็นเจ็ดก็มีบางคน
ฝันแปลกแปลก
ผมก็บ่ฮู้กัน
อาจารย์ก็เป็นเจ็ดเด้ปืนก็เป็นแปดเด้
เนาะ
ปืนก็เป็นแปด
ลันสามเทียกับแปดเจ็ดสามตัว
บ่ บ่ เพราะว่าเกิดมาบ่เคยฝันเกี่ยวกับปืนจักเที่ยเพราะว่า
เพราะว่าบ่มักปืนอยู่แล้วนะครับอาจารย์
เป็นคนบ่มักปืนนะ
โอ
ครับ
อืม้
สั่งมาเจ็ดสามแปด
อาจารย์บ่ค่อยมักปืนเนาะ
บ่
เจ้าไฟ
เขาเจ้าคุมให้ถือสมัยแต่กี้ก็บ่ถือจักเที่ย
สามตัวนี่ละ
เนาะสามตัวนี้แหละเนาะ
ครับ
เจ็ดแปดสาม
บ่มักบ่ถือจักเที่
แม่นบ่พ่อเฮง
โชคลาภนะคะท่านผู้ชม
ยปืน
พ่อเฮงแปลเป็นเจ็ดแปดสามแม่นบ่
ครับ
ยังคือว่าเจ็ดแปดสามพระอาจารย์เป็นน้ำเจ็ดแม่นบ่
เอาอาจารย์เป็นเจ็ดเนาะน้ำเจ็ดที่ของเพิ่น
อืม
อ๋อบัดนี้ปืนกับแปด
ปืนกับแปด
อืม
ลัน
ลั่นสามเทือเนาะ
อืม
ลันสุดท้ายหมู่
ครับ
จับ
เป็นสามเทือเป็นเจ็ดแปดสาม
จับ จับก็เจ็ดอยู่แล้วติ
กับเก้าแปดบ่
มากก็คือกันเด้อเจ็ดสามแปดเด้อทางนี้
อืมครับผม
จับก็เจ็ดอยู่แล้ว ปืนก็แปดบ่
แล้วจะตัดว่าแปดมันต้องจับก่อนซะเนาะ
เออแมนครับแมนแมนแมนจับกับเจ็ดแมนครับผม จับกับเจ็ดเจ็ดแปดสามก็ถูกต้องครับผมท่านผู้ชม
อืม
แมนแมนอย่างที่พระอาจารย์บอกอย่างที่พ่อยังบอกเลยครับท่านผู้ชมพระอาจารย์เองก็น้ำเจ็ด
อ่า
นี่ก็เป็นความฝันของพระอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
ครับผม ปืนก็เป็นแปดลั่นสามครั้งก็เป็นเจ็ดแปดสามบัตรเลขที่เป็น
ก็สำหรับใครที่ เอ่อเข้ามาก็ลองพิจารณาดูนะคะ
เก้าแปดทับเก้าครับผม
งวดที่แล้ว
อืม
กาขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเพราะว่างวดก่อนนี่คือกันครับพระอาจารย์เพิ่นก็ฝันดีจังซี่ล่ะครับเพิ่นที่เพิ่นแปลให้เป็น
ก็ งวดที่แล้วก็ฝันดีนะคะเลข
เก้าเจ็ดตรงๆ
เป็น
เข้านะคะแล้ว
เลยครับท่านผู้ชม
ความฝันต่องวดต่อมื้อนะ
ก็เลขความฝันก็เข้า ฝันต่อมืออันอันนี้ อันนี้ต่อมืออยู่ปะคะ
ต่อมื้อ แม่นมื้อมื้อเลขออกหั้นแหล้ว
อันนี้ก็ต่อมือปะคะ อันห้าห้าก้อนกับต่อมือืปะคะ
อ ม
แม่น
เอา
ห่าก่อนก็มื้อเลขออก
สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะแนวทาง
เลขออกแล้วก็ฝันนะ
เป็นแนวทางโชคลาภ
อืม
ฝัน
แม่นอยู่ครับให้เป็นเพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชมให้พระเทืองเองได้เฮ็ดคลิปลงไปเพื่อเป็นแนวทางขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
ยามคืน
ผมแต่ว่าแนวทางของพระอาจารย์ก็รู้สึกว่าเขามาหลายงวดแล้วครับ ซึ่งงวดก่อนนี่ก็ตรงๆเลยครับเพราะว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณกับเขาสองสองเก้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมตรงๆ แล้วความฝันก็เป็นเก้าเจ็ดงวดนี้ก็ให้พิจารณาดูเอาเองนะครับท่านผู้ชม ท่านไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับเอาสูตรปากกามาจดไว้
อืม
อย่างพ่อเฮงเคยบอกหรอกครับพ่อเฮงเคยบอกบอกว่าขันเอาสมองจำมันอาจจะลืม เพราะว่าเฮาก็ซ้ำหวยจะออกเนาะมันก็อาจจะหลายคลิปครับผมหรือไปหลายเบิ้งหลายช่องช่องนั้นช่องนี้แน่ครับ ผมมันก็อาจจะหลงลืมได้ แต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมเอาปากกาสมุดปากกามาจดไว้ ว่ามาจากช่องนี่แหละครับสตาร์ดาชาแนลหรือว่าไอสตาร์ชาแนลครับผม ครับก็มีสำนีเนอกพระอาจารย์เนาะความฝันเนาะ
เออความฝันมีส่ำนี้แหละ
ครับ
คันคัน
ความฝัน
ผม
คันแม่นคันแม่นอาจารย์คิดว่าสิคิดว่าตัวใดครับ
นะ
คิดว่าสิเป็นนะคันแม่นอาจารย์คิดได้นี่ในในในความคิดของอาจารย์นะครับ
เออ
ปืนบ่
ครับ
ปืนลูกซองห้านัด
อืม
ไอ้ตีบ่ได้ไปตีสามตัวบ่นะตีแปดห้าโลดเนาะ
โอ้พระอาจารย์ที่ตีแปดหา
อาจารย์
โอ้ครับท่านผู้ชมฟังเอาเด้อครับ
ถามพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ว่าตีเป็นแปดห้าบ่ค่ะ
มันเป็นลูกซองห้านัดเด้
อ๋อ
ลูกซองกันบักซากสมัยเก่านะ
ครับผม
เป็นแปด
อืม
ครับฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับส่วนตัว
ปืนลูกซองหานัด
ก็เรียกว่าตีเป็น
พระอาจารย์เองพระอาจารย์
ปืน
แปดห้า
บอกว่าตีเป็นแปดหาครับ
ลูกซองห้านัดก็เป็นแปดห้านะคะ
พระอาจารย์บ่ได้ตีเยอะ
ความฝันนะคะท่านผู้ชม
เอากวนล่ะครับท่านผู้ชมทั้งนี้ก็กวนเนาะนี่ครับเบิ้งเอารถนี่
เอาเจ้ามางวด
โอ้ยพุ่นน่ะ
อืม
ที่แล้วเนาะเพิ่นคิด
สมาชิก
เอาเอาครับท่านผู้ชม
FC รุ่นใหม่ตัวนี้นั่น
เตรียมตัวปิดคลิปพ่อ
สรุปสรุป
พอตีเป็นแปด
สรุป
พระอาจารย์ตี
เอาพอตี
ตัวเลข
เป็นเจ็ด
เป็นห้า
สรุปความฝันของพระ
แปดห้า
แต่พระอาจารย์เพิ่นนั้นเพิ่นตีให้เป็น
อาจารย์ พระอาจารย์
ออกมาเลยพอเฮง
แปดห้า
ปืน
เอายกมาด้วย
ปืนก็เป็นปืนนี่จะอาจจะตีเป็นเลขแปดนะคะ ปืนนี่แนวทางน่าจะเป็นเลขแปดนะคะ
ความฝันก็ถ่าย
ครับ
วิวนำเด้อ
ปืนปืนลูกซองนี้จะบรรจุได้
แม่น
ประกอบ
ห้านัดนะคะท่านผู้ชมปืนลูกซองบรรจุได้ห้านัดแต่ว่า
ฟัง
ขอกันเด้
เอ่อพระอาจารย์ถือแล้วทีนี้ปืนมันก็แบบเขาเอิ้น
อ
อย่าฝ่าแล้วพระอาจารย์ขอสรุปก่อน
ว่าภาษาไทยว่าจะได้ปืนมันลั่นเนี่ย
ปืนลั่น
ปืนลั่นที่กันนั่นล่ะ
ก็ปืนลั่นที่กันนะคะท่านผู้ชม
ปืนลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เอารุดออกมานะ
ปืนลั่นปัด ใส่เสียตังค์เนาะ
คือเป็นเพลงแล้ววันนี้เจ้า อ่า ปืนลั่นปัดนะนะคะเพราะเพราะเทือว่าปืนลั่นปัดสามเถือพระอาจารย์ว่าปืนลั่นสามเถือนะคะท่านผู้ชม
ยิงปืนบ่เป็นเด้แต่ว่าปืนมันลั่นเอง
ก็ พระอาจารย์มันว่ายิ่งบ่เป็นเด้อมันลั่นเองนะคะ ก็ลั่นสามครั้งนะคะ
ตัวได้ไหมบัว
เป็นสองตัวค่ะพระอาจารย์แปดหารวะค่ะ
อันนี้เป็น
เป็นแบบ
แปดห้า
อืม
เจ๊ตังเอาสามตัวเลยเจ็ดแปดหาเพราะว่าจับ
เพิ่นตีเป็นแปดห้า แต่ว่าซุ้ม
เจ็ดเจ็ดแปดหาเอาสามนี่บ่เกี่ยวเลยเนาะค่ะ
เอ่อ ช่องนี่ตีเป็นเจ็ดแปดสาม
ฮะ
แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นแปดเก้า
สามนี่บ่เกี่ยวเลยเป็นบ่
นะครับ
มันลอยขึ้นไปเด้
โอ
ครับ
อาจารย์ก็ได้บอกความฝันให้ฟังนะครับท่านผู้ชม
้ สามสามสามนี่มันลอยขึ้น
ส่วนตัวพระอาจารย์
แปด
ไปนะคะ
เพิ่นจะตี
เก้าทับ
ท่านผู้ชม
ปืน
เก้า
มันลั่นเองเนาะ
พระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่า
ปืนลูกซองกับ
อ่าคิดแค่
อาจารย์จะตีจะแปลให้แค่แปดหาหาแปดท่านผู้ชม
ปืนเท่านั้นคิดแค่ปืนเท่านั้น แล้วก็
แต่ว่าส่วนกลุ่มพอเทืองหรือว่าพอเฮงเจตังนี่ก็จะตีเป็น
ปืนนี้มันสามารถบรรจุ ลูกได้ห้านะคะ
พระอาจารย์ไปจับก็เป็นเจ็ด
ก็พระอาจารย์ตีเป็นแปดห้านะคะ
เขาเอิ้นปืนลูกซอง
หรือเป็นแปด
นะครับจังพอเทืองนี่เพิ่นก็
หานัด
เขาเรียกว่าปืน
ไป
ก็เป็นสาม
คอมเมน
ลูกซอง
ครับผมก็เป็นเจ็ดแปดสาม
ต์นะครับไป
ห้านัดปืน
เว้าสู่ FC
หรือว่าแปดห้า
ลูกซองห้านัดแปด
เพิ่นฟังว่า
แต่ว่าบ้านเลขที่
ห้าแปดห้าห้าแปดนะคะ
อาจารย์เพิ่นตีเป็นแปดห้า
ที่อาจารย์เอาปืนเอาไปเก็บไว้นั้นจะเป็น
นี่ก็เป็นเพียงเอ่อความ
แล้วก็
แปดเก้าทับเก้า
ฝันนะคะเป็นเพียงตัวเลขโชคลาภเท่านั้นนะคะก็
บางความคิดก็เป็นเจ็ดแปดสามนะครับ
ช่อง
สำหรับใครที่
แต่ว่าบ้านเลขที่บ้านเพิ่นเป็นแปดเก้านะครับ
เข้ามาติดตามรับชมก็ลองพิจารณาดู
ทับเก้า
ลองพิจารณาไป
นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ
ไลค์กดแชร์
นำกันเด้อครับเด้อ
เพราะว่า งวดที่แล้วนะคะก็พระ
ตาชาแนลอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ลองพิจารณาไปเบิ่งหาเทียบเป็นโชคลาภของเฮาครับ
อาจารย์ก็ฝันต่องวดเหมือนกันกับงวดนี้
เพียงรับ
คิดว่างวดนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะท่านผู้ชม.
แทนครับผมเป็น